สวัสดีค่ะ NT Journey EP นี้เราจะพาทุกท่านมาเที่ยวกันที่อำเภอแหลมสิงห์จังหวัดจันทบุรีค่ะ จังหวัดเมืองรองที่มีสถานที่ท่องเที่ยวและกิจกรรมเด่นๆหลายอย่าง จะมีอะไรบ้างตามมาดูกันเลยค่ะ ก่อนเข้าเมืองจันทบุรีเราแวะเติมพลังมื้อเช้ากันที่โกปีสีชา ติ่มซำริมถนนศรีราชา ที่นี่เมนูจะเน้นเป็นอาหารเช้านะคะ มีทั้งจานหลักและติ่มซำที่นึ่งทอดมากมาย เราสามารถเลือกหยิบออกจากในตู้แช่ ที่นี่เข่งละ 25 บาทเท่านั้นค่ะ หลังจากเราเลือกกันเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็นำไปให้ที่เคาน์เตอร์ค่ะ ชำระเงิน แล้วทางร้านก็จะนึ่งให้เราสดๆร้อนๆเลยค่ะ ร้านโกปี้สีชาเปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่ 7 โมงถึง 3 โมงครึ่งค่ะ มีทั้งโซนห้องแอร์และโซนพัดลมค่ะ เติมพลังมื้อเช้าเสร็จแล้วเราก็เดินทางกันต่อค่ะ สถานที่ถัดไปที่เราจะแวะก็คือตลาดเกาะกลอยค่ะ จังหวัดระยอง ที่นี่เป็นตลาดน้ำนะคะ มีการโชว์สิ่งของโบราณที่ใช้ในสมัยก่อน มาจัดโชว์ให้ทุกคนได้ดูกันด้วยค่ะ ส่วนจุดไฮไลท์ของที่นี่นะคะ ด้วยความเป็นตลาดน้ำก็อย่าลืมแวะให้อาหารน้องปลากันด้วยค่ะ ที่นี่ปลาตัวใหญ่มากๆเลยนะคะ โดยความที่เรามาถึงกันช่วงเช้าค่ะ ผู้คนหรือว่าร้านค้าอาจจะยังมากันไม่เยอะ บางร้านก็ยังปิดอยู่นะคะ เช่นร้านน้ำ ร้านเสื้อผ้า ร้านขายของฝาก ขนมโบราณค่ะ ออกจากตลาดน้ำเรามาแวะทานมื้อเที่ยงกันที่ร้านอาหารครัวมะพร้าวอ่อนค่ะ ที่นี่ตั้งอยู่บนพื้นที่กว่า 50 ไร่ ตำบลตะพง อำเภอเมือง จังหวัดระยองค่ะ ร้านอาหารอยู่ท่ามกลางสวนมะพร้าว มีบรรยากาศดีร่มรื่น มีทั้งอาหารพื้นบ้าน ซีฟู้ด แถมทางร้านนะคะยังเอาเนื้อมะพร้าวสดๆในสวนมาประกอบอาหาร เพิ่มความอร่อยยิ่งขึ้นไปอีกด้วยค่ะ อาหารที่เราสั่งนะคะ รสชาติดีจัดจ้าน แล้วก็ถูกปากทุกคนในครอบครัวเลยค่ะ ร้านครัวมะพร้าวอ่อนเปิดให้บริการทุกวันค่ะ ที่นี่นอกจากจะมีร้านอาหารที่เราสามารถจองเป็นแบบห้อง private ส่วนตัว แบบโซน outdoor หรือว่ากรุ๊ปเดินทาง ที่นี่ยังมีห้องพักให้บริการด้วยค่ะ เราเดินทางมาถึงจังหวัดจันทบุรี เข้าพักที่ The Pride Hotel โรงแรมระดับ 3 ดาวค่ะ ตั้งอยู่ห่างจากหาดแม่พิมพ์เพียง 200 เมตรเท่านั้น ที่นี่ให้บริการห้องพักพร้อมเครื่องปรับอากาศ ตู้เย็น ทีวี และโต๊ะทานข้าวสำหรับ 2 ท่านภายในห้องพักค่ะ ที่นี่มีระเบียงกว้างสามารถเดินออกมารับลมได้ค่ะ ในห้องน้ำมีเครื่องทำน้ำอุ่น โถสุขภัณฑ์ อ่างล้างหน้าค่ะ หลังจากวางสัมภาระเสร็จแล้วเราก็มาทานมื้อเย็นกันที่ครัวอลิสา ที่นี่เป็นร้านอาหารบรรยากาศดีติดป่าชายเลน ทะเลแหลมจันทร์จันทบุรี อาหารสดมากๆค่ะ เมนูที่เราสั่งในวันนี้ค่ะ ต้มยำปลาหมึกน้ำดำ ไข่เจียวหอยนางรม เอ็นหอยผัดฉ่า ปลาหมึกย่างน้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ด และที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ปูนึ่งเนื้อแน่นๆค่ะ เมนูเด็ดประจำเมืองจันทบุรี ที่นี่ใครมาห้ามพลาดร้านนี้เลยค่ะ ร้านครัวอลิสาเปิดทุกวันตั้งแต่เที่ยงจนถึง4ทุ่มค่ะ เช้าวันต่อมาเรามาเดินเล่นที่ริมชายหาดแหลมสิงห์ค่ะ เช้าๆแบบนี้ยังไม่มีนักท่องเที่ยว บรรยากาศดีเงียบสงบ มีทิวสนยาวตามแนวของชายหาดเรียงตัวสวยงาม ทำให้ร่มรื่น สถานที่ถัดไปที่เราจะไปเที่ยวคือชุมชนริมน้ำจันทบูรณ์ค่ะ ที่นี่มีโบสถ์วัดพระแม่ปฏิสนธินิรมล สถานที่ท่องเที่ยวแบบคลาสสิก มีอายุตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่สอง ตั้งอยู่ที่ตำบลจันทนิมิตร อำเภอเมืองจันทบุรีค่ะ ที่นี่ตกแต่งแบบสวยงามค่ะ ใช้ไม้ฉลุลายประดับกระจกสี เป็นรูปนักบุญต่างๆในศาสนาคริสต์ ส่วนด้านในจะมีความสงบและงดงาม ตกแต่งด้วยศิลปะแบบยุโรป สามารถถ่ายรูปได้แต่ห้ามติดผู้คนนะคะ โบสถ์วัดพระแม่ปฏิสนธินิรมลนี้ ได้รางวัลอาคารอนุรักษ์ดีเด่นประจำปี 2542 จากสมาคมสถาปนิก การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยยังยกให้โบสถ์นี้เป็นแหล่งท่องเที่ยว Unseen Thailand ประเภทมุมมองใหม่อีกด้วยค่ะ ถัดมาในช่วงบ่ายเราไปทำกิจกรรมล่องแพเปียก ไปดูเหยี่ยวและทะเลแหวกกันค่ะ เราซื้อทัวร์กับทางปลายจันทร์รีสอร์ทค่ะ ที่นี่จะเป็นแพขนาดใหญ่รองรับนักท่องเที่ยวได้เยอะ ทุกคนจะต้องสวมเสื้อชูชีพนะคะ เพื่อความปลอดภัย ระหว่างทางก็จะมีฝูงเหยี่ยวแดงนับสิบๆตัวออกมาอวดโฉมทักทายนักท่องเที่ยวให้เราถ่ายรูปแล้วก็ให้อาหาร เป็นภาพที่ชวนประทับใจสุดๆเลยค่ะ แพจะพาเรามาจอดที่ทะเลแหวกนะคะ ณ จุดนี้จะมีชายหาดสีดำที่สามารถลงมาเดินเล่นได้ มีพายเรือคายักค่ะ แล้วก็เราสามารถลงไปเล่นน้ำได้ด้วยนะคะประมาณ 5 โมงเย็นนะคะ เรือก็จะลากแพพาพวกเรากลับมาที่รีสอร์ทค่ะ ซึ่งเราจะมาทานอาหารมื้อเย็นกันที่นี่ค่ะและเมนูที่เราสั่งพิเศษในวันนี้ค่ะ คือกั้งแก้วทอดกระเทียม และที่ขาดไม่ได้ปูนึ่งค่ะ แล้วเราก็ยังสั่งเมนูอื่นๆอีกมากมายเลยค่ะ แต่ที่ขาดไม่ได้และเป็นเมนูเด็ดก็คือปูก้ามผัดหวานค่ะ และนี่ก็เป็นแค่เพียงทริปสั้นๆนะคะ ที่ NT Journey อยากจะชวนเชิญทุกคนนะคะ ไปเที่ยวเมืองรอง ใกล้ๆกรุงเทพค่ะ ไม่ไกลเลย ที่นี่ยังมีที่เที่ยวที่พักที่น่าสนใจอีกเยอะ เดี๋ยวไว้คราวหน้าเราจะพาไปเที่ยวและเช็คอินกันอีกนะคะ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเราด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ EP หน้า สวัสดีค่ะ